บันทึกไทยเบฟหน้านี้ขอเสนอ ชุมชนที่เติบโตอย่างเข้มแข็งทำให้ประเทศขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
พลังประชารัฐเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมี concept ที่ง่ายมากก็คือว่า ถ้าสามส่วนนี้เนี่ยนะฮะระหว่างรัฐบาลเอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคม คิดจะทำอะไรก็ตามแล้วคิดพร้อมกัน คิดร่วมกันนะฮะแล้วก็แบ่งงานกันทำลงเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ไปด้วยกันทั้งสามมุมนะครับตรงนี้เราเรียกว่าพลังประชารัฐจุดนี้มาเป็นจุดที่เคลื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรือขับเคลื่อนประเทศ สำหรับไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนเองเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ในเจ็ดคณะในสิบสองคณะที่ตั้งขึ้นมานะฮะความมุ่งมั่นของเราเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่ นะฮะเราอยากจะเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆนะฮะก็คิดว่าไทยเบฟเองเนี่ยก็ อยากจะทำตัวเป็นเรียกว่าเป็นน้ำที่กลมกลืนไปกับ ของเหล่านี้ที่กำลังจะขับเคลื่อนเราเราเล่นได้ทุกบทบาทนะครับอยากได้ความรู้เราก็มีศูนย์เซียอาเซียนนะฮะอยากได้เงินทุนเราตั้งกองทุนขึ้นมาให้ได้นะครับอยากได้พลังในการที่จะระดมคนมาในลักษณะที่เรียกว่าเป็นประชารัฐจริงๆเนี่ยเราก็มีกองกำลังนะฮะของเราที่สามารถที่จะทำได้
ไทยเบฟสนับสนุนการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน